NIA Exim Bank เปิดเวทีเจาะลึกกลยุทธ์นวัตกรรม เปลี่ยนเกมธุรกิจส่งออก Innovative Export Game Changer โดยมีเป้าหมายในการส่งเสริมสนับสนุน และเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการนวัตกรรม โดยเฉพาะในกลุ่มสตาร์ทอัพและ SME ให้มีศักยภาพที่จะสามารถแข่งขัน เติบโต และต่อยอดขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ผ่านระบบสนับสนุนที่ครอบคลุมทางด้านองค์ความรู้ เทคโนโลยี การเข้าถึงแหล่งเงินทุน และการบริหารความเสี่ยง โดยภายในงานค่ะมีการนำเสนอบทบาทและกลไกการสนับสนุน การขยายผล และการต่อยอดธุรกิจนวัตกรรม การบรรยายหัวข้อ นวัตกรรมขับเคลื่อนธุรกิจ เส้นทางสู่การขยายตลาดโลก การเสวนาการส่งออก เพื่อการขยายผลสู่การเติบโตแบบยั่งยืน รวมถึงเปิดเวทีให้คำปรึกษาเพื่อขอรับการสนับสนุนจากทั้งสองหน่วยงานด้วยค่ะ
Innovative Export นะ Game Changer เรากำลังจะบอกว่าการส่งออกธุรกิจนวัตกรรม หรือว่าการทำให้ธุรกิจนวัตกรรมสามารถเติบโตในตลาดต่างประเทศ เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ NIA นะมีความร่วมมือกับ Exim Bank นะคะในการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนวัตกรรม สามารถส่งออกสินค้า หรือบริการไปสู่ตลาดในต่างประเทศได้ จึงเป็นที่มาของความร่วมมือในวันนี้นะในวันนี้เองก็จะมีวิทยากรมากมายมาให้ความรู้ รวมถึงคนที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจเพื่อการส่งออกฉะนั้นเราจะเห็นว่าธุรกิจนวัตกรรมของไทยนะเราไม่อยากให้เพียงแค่เติบโตเฉพาะตลาดในประเทศไทย แต่อยากให้เขามองตลาดส่งออกในต่างประเทศด้วย ซึ่ง Exim Bank เองก็จะเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริม เรามีความร่วมมือกับ Exim Bank ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนวัตกรรมดีมีดอกเบี้ยนะครับพูดง่ายๆผู้ประกอบการได้เงินจาก Exim Bank ในการต่อยอดธุรกิจ แต่ NIA จ่ายดอกเบี้ยให้ใน 3 ปีแรกไม่เกิน 5 ล้านบาท นอกเหนือจากนี้เรากำลังคุยกันว่าหมุดหมายสำคัญของประเทศที่เป็นปลายทางของกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายของคนไทยมีอะไรบ้าง เรามองตลาด Middle East นะตลาดตะวันออกกลาง เรามองถึงตลาดอินเดีย เรามองถึงตลาดในตัวที่เรามองว่าจะมี potential ที่มี growth ที่สูง ฉะนั้นในปีต่อๆไปนะเราก็จะมีการวางแผนร่วมกันว่าจากทำกิจกรรมเหล่านี้ สินค้าส่งออกนวัตกรรมดีๆจะไปที่ประเทศไหนบ้าง ฉะนั้นวันนี้ทุกท่านได้รับความรู้นะรวมถึงได้รับทิศทางแนวทาง แล้วก็มีการลดความเสี่ยงของการส่งออก ทั้งในเรื่องของ NIA เราให้เงินทุนผู้ประกอบการ รวมทั้งให้ความรู้ รวมถึงเราทำ business matching กับตลาดต่างประเทศด้วย Exim Bank ก็จะเติมเต็มเรื่องเงิน รวมถึงให้ความรู้กับให้ความมั่นใจกับผู้ประกอบการในการส่งออกสินค้าในต่างประเทศ ฉะนั้นถ้าเราร่วมมือกันแบบนี้นะก็จะมีผู้ประกอบการนวัตกรรมดีๆที่สามารถส่งออกได้มากขึ้นค่ะ อย่างตัวนี้ที่เรามองนะเชื่อว่าตัวธุรกิจที่เข้ามาในแพลตฟอร์มอันนี้น่าจะเป็นตัว SME เป็นหลักก่อนนะเพราะว่าเขาจะมีฐานการผลิตแล้วก็แค่เติมประเด็นเรื่องการส่งออก ส่วนสตาร์ทอัพเองก็จะมีบางรายนะที่เก่งพร้อมในการส่งออก ทีนี้เนื่องจากตัวของสตาร์ทอัพเองเนี่ย size เขา minimum size เขาไม่ใหญ่มาก แต่ตัวการออกของเขาเนี่ยจะเป็นการออกในแง่ที่เป็นไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันฉะนั้น Business Matching เป็นส่วนที่มีความสำคัญสำหรับเรื่องของสตาร์ทอัพแต่ยังไงก็ตามนะกิจกรรมเหล่านี้เราเปิดโอกาสให้ทั้ง SME และก็สตาร์ทอัพที่สนใจในการเติบโตธุรกิจด้วยกันค่ะ เรามองช่องทางนะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย SME ไทยนะที่อย่างเมื่อกี้ตัวเลขที่ Exim Bank บอกอะมีอยู่ประมาณ 20,000 ที่เป็นผู้ประกอบการที่ส่งออก เมื่อกี้เราก็คุยกันว่าไอ้20,000 นั้นเนี่ยเราอยากมาทำตัวเลขนะว่าเป็นผู้ประกอบการนวัตกรรมจริงๆเท่าไหร่ แล้วเราเอากลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มเป้าหมายในการส่งเสริมต่อยอดให้กลุ่มเหล่านี้สามารถส่งออกไปในประเทศเป้าหมายปลายทางได้มากขึ้น เราอาจจะส่งออกสินค้าบริการเกี่ยวกับเรื่อง Health สุขภาพ Aging Society ไม่ว่าจะเป็นทางในยุโรปหรือในทางเอเชียก็ตาม น่าจะเป็นหมายสำคัญในการส่งออกในอนาคต หรือว่าเป็นอาหารแห่งอนาคต อาหารเพื่อสุขภาพ หรือว่าเป็นเรื่องเกษตรที่มันมี precise เกษตรใช้ IoT นวัตกรรมเหล่านี้ รวมถึงนะตัวเรื่องของ Service Platform ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องของสุขภาพต่างๆ เหล่านี้เราก็มองเป็นเป้าหมายสำคัญของประเทศไทยค่ะ เป้าหมายในการยกระดับธุรกิจสำหรับสินค้าในการส่งออกนวัตกรรมในอนาคตนะเราจะใช้กลไกทั้ง 4G ก็คือทั้ง grooming ให้ความรู้อบรม Grant ให้เงินทุนนะเพื่อทำสินค้านวัตกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมในการส่งออก รวมถึงให้เงินทุนในการทดสอบตลาดในตลาดต่างประเทศด้วย Growth นะเราจะมีเรื่องของการส่งเสริมให้มีการขายสินค้าในเมืองไทย ให้เป็นตลาดเริ่มต้นก่อน รวมถึงการขยายสเกลไปตลาดต่างประเทศในอนาคต รวมถึงตัวสุดท้ายคือ global เรามีกิจกรรมในการวางแผนไว้ว่าในปีหน้าจะพาผู้ประกอบการไป business matching ออกตลาดในต่างประเทศทดสอบตลาด ซึ่งเราทำร่วมกับตัวกรมเศรษฐกิจระหว่างประเทศ สถานทูตไทยต่างประเทศ ธนาคารแบงก์และเอกชนต่างๆ มากมาย เพื่อทำเป็นแพลตฟอร์มร่วมกันในการส่งเสริมธุรกิจนวัตกรรมให้เติบโตไปตลาดต่างประเทศค่ะ เรามองนะว่าธุรกิจนี้เนี่ยคือความหวังของประเทศนะ เพราะเรามองแล้วในปัจจุบันนี้เนี่ยตลาดในเมืองไทยเนี่ยมันมีจุดอิ่มตัวค่อนข้างพอสมควร ถ้าเราสามารถส่งเสริมผู้ประกอบการเหล่านี้ไปตลาดต่างประเทศได้ จะมีรายได้ที่มามากขึ้น ในอนาคตสินค้าเหล่านี้อาจจะเป็นสินค้าเรืองธงนะและปรับความเป็นคำว่านวัตกรรมของประเทศไทยในเวทีสากลค่ะ เรามองว่าจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญในการที่เป็น game changer ในการเปลี่ยนประเทศไทย ให้เราสามารถมีขีดความสามารถในการแข่งขันที่มากขึ้น และก็ส่งเสริมให้ไทยเป็นชาตินวัตกรรมไปด้วยกันค่ะ